การปรับภาพให้ มีความคมชัดขึ้นโดยการใช้ คำสั่ง Highpass วิธีง่ายๆเลยนะครับ Copy Layer ขึ้นมาหนึ่งครั้ง นะครับ จากนั้นนะครับให้เข้าคำสั่ง Filter Other แล้วก็ High Pass นะครับ เราจะได้ Window นี้ขึ้นมาหนึ่งครั้ง ลองสั่งไปที่ ร้อย พิกเซลดูก็ได้นะครับ จากนั้นเราจะเห็น layer อันหนึ่งเหมือนเสมือนจะเป็นสีเทาครอบอยู่ตรง layer ต้นฉบับนะครับ จากนั้นนะครับให้ใช้ adjustment ตรงนี้นะครับ แล้วสั่ง hard light เห็นไหมครับ ลองเปรียบเทียบดูนะครับ อันนี้คือภาพเก่าเห็นไหมฮะ ภาพที่เราถ่ายมา อันนี้คือภาพใหม่ที่เราทำขึ้นมา เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ อันนี้คือวิธีขั้นตอนเสร็จเรียบร้อยแล้ว